ไปดิ เอาเลย
เออ
<laughs> ไก่ชนนี่เยอะไป
มีมีตรงนี้ละไอ้ที่ไม่รอเลย เดี๋ยว
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงว่าจะแพ้ชนะวะไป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 
มา
ไอ้เหี้ยดีจังโคโนฮะไอ้สัส เห็นไหมเอาเลย ใส่เลยดิ อื้อหือ
โทษมีไม้มีไม้เนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยนักเลงไม้วะโอ้ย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  ไอ้เหี้ย ไอ้สัสโงขังงี้เป็นไงล่ะ โอ้ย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 อย่าทำผม เออ ไอ้เหี้ยโง่ขังงี้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยดาวิกอนกู เพื่อน โง่ขังงี้เขาไม่ทิ้งเพื่อนฝูง เออเฮ้ย หาคนป่วนดิ ไอ้เชี่ยทำไมมันต้องมีตัวเป็นไฟเพราะกูรำคาญวะ
มา มึงไปถีบดิมามากับกูดีมา
ไม่ไปอะ ไอ้เหี้ย ไปไปคนละโอ้โห โอ้ย
ก็นับเลขอะใครถึงคนสุดท้ายก็
โอ้ย ไอ้เชี่ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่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  สองตัวนี้
ด้วยโดนทำร้ายครับพี่
นินจามาแล้วครับ
หนีครับหนี
ต่อยตากล้องดิ
เฮ้ยตากล้องว่ะตากล้องว่ะ
เอ้ย
อืม
คืออะไรครับ
เว้ย เออ
โอ้ย
โอ้ยน้องที่แบบ
โอ้ย
ว่าไงครับพี่
เอากระดาษลังตีผมเลยเหรอหยามไปเปล่า
อย่าลุมดิอย่าลุมดิ
เดี๋ยวพี่เจอกล้องต่อยแน่
เฮ้ยนักข่าวช่องไหนครับ
ช่องเจ็ด เอช ดี
ไปเข้ามาดิ คนนี้ไม่ไม่ค่อยชอบซี
จะมา อี
จี อ่ะ
<laughs> กำลังจะพัฒนา
กำลังจะพัฒนาเหมือนประเทศไทยเลยนะ
ใช่จะไปเอา
โอ้ยโหดเกินโหดไป
ไปเอาจะไปเอาตัวเต็งอินเดียมาตัดต่อให้
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โหครั้งนี้ไม่ไหวครับยอมแพ้ยอมแพ้ครับ
โอ้โหอย่างนี้ไม่ไหว
เอเลนเหรอ
ยอมแพ้ ยอมแพ้ครับ
เฮ้ยอยากโดนกระสุนวงจักรเหรอ
เอเลนเอเลน
เยี่ยมเกลียดเลยโอ้ยเฮ้ย
ต่อยนินจา
ยอมแพ้
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดีเฮ้ย
ต่อยนินจา
อ่าได้นะ